กราบสวัสดีทุกคนด้วยนะครับ สำหรับวันนี้นะครับเดี๋ยวเราจะมาพูดถึงเรื่องมิตามะใหม่กันสักนิดนึงนะครับที่เข้ามาทั้งหมด 6 ชิ้นนะครับ แต่ว่าก่อนอื่นเลยนะครับก็ต้องขอบอกไว้ก่อนว่าจริงๆแล้วคลิปนี้ผมเคยทำออกมาเกี่ยวกับมิตามะใหม่ครั้งหนึ่งแล้วนะครับก็น่าจะนานแล้วประมาณ 5 เดือนที่แล้วนะครับตามนี้เลย นะครับสามารถไปดูตรงนั้นได้นะครับแต่ว่า วันนี้เนี่ยเราจะมาพูดถึงภาพรวมเกี่ยวกับมิตามะพวกนี้นะครับว่ามันได้อะไรยังไงใช้อะไรยังไงประมาณไหนนะครับแบบคร่าวๆในช่วงแบบเริ่มต้นนะครับ อ่ะก่อนจะวิเคราะห์กันนะครับ ผมขอไปหน้าร้านค้าก่อนนะครับเพราะว่าดูจากหน้านี้น่าจะง่ายกว่า นะครับ นี่นะครับทุกคนจะเห็นว่าตรงนี้มันจะมีเข้ามาใหม่แถบสุดท้ายนะครับตรงนี้นะครับ ซึ่งผมไม่รู้ว่าคืออะไรแต่ถ้าเกิดว่าฟาร์มจนครบ200แล้วเนี่ยน่าจะเป็นการให้เลือกมิตามะนะครับหรือว่าสุ่มออกมาที่เป็นมิตามะใหม่1ชิ้น นะครับซึ่งเป็นโหมดใหม่เข้ามาแต่ว่า มันก็สามารถแลกจากตรงนี้ได้เหมือนกันนะครับนี่เห็นไหมมีมิตามะใหม่เข้ามาเนี่ยเห็นไหม อ่ะก็แลกตรงนี้ได้เหมือนกันซึ่งผมก็เลยยังไม่รู้ว่าตรงนี้สรุปแล้วมันมีให้ทำไมนะครับหรือว่าเป็นอีกวิธีหนึ่งที่เก็บในด่านนั้นหรือเปล่าที่เอาไว้ฟาร์มนะครับ เดี๋ยวไว้ลองกันนะครับ ก็เลยเดี๋ยวไปดูเรื่องมิตามะก่อนนะครับ อ่ะมิตามะใหม่ดียังไงนะครับ เก่งขึ้นยังไงดีแค่ไหนมาดูกันนะครับ สำหรับมิตามะชิ้นแรกชิ้นนี้นะครับเฮ้ย มันเป็นรูปคู่เหรอ เอ้ยเป็นรูปคู่รักอ่ะ น่ารักดีนะครับ ขออนุญาตไม่อ่านชื่อนะครับเพราะว่าขี้เกียจจำ <laughs> นะครับมันเรียกยากนะครับยังไม่ได้ชินกับชื่อเท่าไหร่นะครับ มิตามะชิ้นแรกเนี่ย ใส่2ชิ้นเนี่ยจะได้ค่าฮิตนะครับหรือว่าค่าแม่นยำนะครับสำหรับสายพวก CC อะไรอย่างนี้นะครับ ซึ่ง เมื่อเริ่ม turn นะครับจะ ได้รับ stack 1ขั้นนะครับซึ่ง stack เนี่ยจะได้ต้านสถานะ 15% นะครับสูงสุด3ขั้น แล้วก็เวลาตัวละครตัวนี้ที่ใส่มิตามะนี้จะใช้ skill นะครับสามารถเอา stack ตรงนี้ไปใช้แทนลูกไฟได้นะครับ ซึ่งง่ายๆสมมุติว่าเข้า turn ปุ๊บมันจะเก็บ stack ได้1ขั้นใช่ไหมแล้วถ้าเกิดว่าเราใช้ไฟอ่ะใช้ skill ปุ๊บที่ใช้ไฟ3ไฟมันอาจจะแบบว่า ลดไฟลงนะครับ1ขั้นก็คือใช้ stack ตัวนี้แทน1อันแทนไฟ1ดวงก็จะกลายเป็นว่าใช้ไฟแค่2ดวงอะไรอย่างนี้หรือเปล่า ผมจะวิเคราะห์ไว้ประมาณนี้เพราะว่ายังไม่เคยได้ลองใช้นะครับหรือว่าจะรอจนเต็มก่อนแล้วค่อยใช้ skill แทน skill ไปเลย หรือเปล่าอันนี้ก็ยังไม่มั่นใจนะครับแต่ว่าหลักๆแล้วก็คือ เขาบอกว่า stack สามารถใช้แทนลูกไฟได้ เพราะงั้นไม่จำเป็นต้องเต็มก็อาจจะเป็นไปได้นะครับ หลักๆถามว่าดีไหมเหมาะกับตัวพวก CC มากนะครับเพราะว่านอกจากจะได้ต้านแล้วได้ใช้ไฟฟรีจาก stack แล้วก็ค่อนข้างจะดีนะแถมเวลาใช้ skill เนี่ยก็อาจจะลดจำนวนไฟได้ turn ละ1ดวงอะไรเงี้ย นะครับถือว่าค่อนข้างดีอย่างพวกเฮโย อย่างพวก ตัว CC อ่ะ ผมก็บอกไม่ถูกนะที่ใช้พวกฮิตพวกเนี้ยแจ่มนะครับเหมือนใช้มิตามานี้แล้วไฟฟรี ใส่ฟรีเลยนะครับ อ่ะประมาณนี้ ต่อไปนะครับ นี่น้อง Mermaid นะครับ มิตามะนี้นะครับ เป็นสายล้างสถานะนะครับ น่าจะเหมาะกับพวกตัวละคร support ที่ไม่ได้ใช้ skill โจมตีใด ๆนะครับ ก็คือเขาบอกว่าเมื่อจบ turn นะครับ จะล้างสถานะให้ตัวเองหรือว่าเพื่อนร่วมทีมหนึ่งครั้งหนึ่งอย่างนะครับ แต่ว่าถ้าหากว่าไม่ได้ทำ damage ใด ๆ เลยนะครับ ก็จะล้างได้อีก2อย่างแบบสุ่มนะครับ ซึ่งหมายความว่าถ้าหากว่าตัวที่ใส่อยู่เนี่ยไม่ได้ใช้ skill โจมตีใด ๆ เลยนะครับอย่างน้องกระต่ายจันอย่างน้องฮิโยริโบอะไรอย่างเงี้ยนะครับ ที่แบบใช้ skill มีแต่ว่า buff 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 อะไรอย่างเงี้ยใช้ skill สำหรับทีมอย่างเดียว ไม่โจมตีไม่อะไร ก็จะล้างสถานะได้ฟรีๆไปเลยนะครับ Turn ละ 3 ครั้งนะครับ จากปกติแล้วก็คือจะล้างแค่ 1 ทุก turn อยู่แล้ว แต่ว่าพอไม่ได้โจมตีปุ๊บเนี่ย จะล้างได้ถึง 3 นะครับ ซึ่งหมายความว่าไง หมายความว่าทีม CC ในปัจจุบันตอนเนี้ยก็ต้องเล่นยากแล้วนะฮะ <laughs> เออเล่นยากแล้วนะครับ โอเคนะครับ ต่อไปนะฮะ นี่เลยของหนักเลยนะครับ ทีมถึก ทีมถึกถูกใจสิ่งนี้นะครับ ใส่2เซตนะครับได้ 15%นะครับ แล้วก็เขาบอกว่า ตัวเนี้ย ตัวละครที่ใส่มิตามะตัวนี้นะครับ จะได้รับ damage มากขึ้นนะครับเขาเรียกว่าอะไร จะทำ damage ได้มากขึ้น 80%แล้วก็จะรับ damage ได้น้อยลงอีก 80%ซึ่งเยอะมากๆ ก็คือตีมาเข้าเราแค่ 20%อ่ะ มันหายไปเยอะเลย มันหายไปเยอะมากเลยนะ แต่ว่าความสามารถเนี้ยจะได้รับก็ต่อเมื่อผ่านไปแล้ว 8 turn นะครับ ซึ่งเราต้องอยู่ให้ถึง 8 turn <laughs> ต้องอยู่ให้ถึง 8 turn มันจะอึดมากๆ มันแทบจะ fix ชนะเลยอะเออ ถ้าเกิดว่าใส่มิตามะนี้อยู่ ยกเว้นอีกฝ่ายจะใส่มาสู้เหมือนกัน ก็คือตีกันไม่ลงนะครับ ประมาณนี้เหมาะกับพวกตัวละครที่เน้นยืนมากๆเลยนะ อย่างโอทาเกะหรืออะไรเงี้ย ตัวที่ตีแล้วฮิวได้แบบน่ากลัวนะ ถ้าโอทาเกะใส่ ต้องบอกว่าอะไรอะตัวละครที่ตีแบบพวกดูดเลือดได้เรื่อยๆหรืออะไรเงี้ย เออใส่มิตามะนี้ก็คือน่ากลัวมากเลยนะ โอเคครับ ประมาณนี้ก่อนนะฮะ ต่อไปคือน้องเขียว น้องเขียวได้โบนัส Attack นะครับ 15%แล้วก็ความสามารถของน้องก็คือจะได้รับเมื่อเริ่ม turn นะครับ ก็คือจะได้รับstack อะไรสักอย่างหนึ่ง ผมไม่รู้ชื่อมันเป็นคล้ายๆโล่ แล้ว stack เนี้ยครับ จะสามารถรับ damage ได้ 1 ครั้งนะครับ หรือว่าถ้าเกิดว่ามี stack อันนี้อยู่เนี่ย จะทำ damage แรงขึ้น 25% นะครับ แต่ว่ามันกัน damage ได้แค่ครั้งเดียวนะ ครั้งเดียว ซึ่งถามว่าดีไหม ดี มันดีตรงที่ว่า เวลาโดนทีมอีกฝ่ายเป็นทีม speed เปิดอย่างเงี้ย ทีมโยนอย่างเงี้ย มาถึงปุ๊บเร่งปุ๊บ โอทาเกะฟาดอะไรอย่างเงี้ย นะครับ มันจะกัน damage ได้ฟรีๆเลยครั้งหนึ่ง ถ้าใส่ 5 ตัวก็กันได้ 5 ตัว นะครับ ค่อนข้างดีนะ ถือว่าค่อนข้างดี แต่ถ้าเกิดว่า เราแบบไม่ fix อะไรมากนะ เล่น late game นิดๆนะ ก็คือใส่ไปเลยให้ตัว damage ใช่ปะแล้วก็มาถึงปุ๊บกัน damage แต่ก็อีกฝ่ายไม่ตีตัว damage เราก็จะสามารถทำ damage แรงขึ้นอีก 25% ก็ถือว่าไม่ได้แย่นะครับ เป็นทั้งเกราะเป็นทั้ง damage ไปในตัว เหมือนดาบสองคมเลย นะฮะ ต่อไปนะครับ ชิ้นนี้ Phoenix เนาะผมเรียกว่า Phoenix แล้วกัน คล้ายๆ Phoenix เลย ได้ critical 15% นะครับ ถ้าใส่2ชิ้นนะครับ ถ้าใส่ 4 ชิ้นก็คือ เขาบอกว่าถ้าตัวละครที่ใส่เนี่ย ใช้ skill ที่มีลูกไฟพอดีเนี่ย แล้ว เขาจะเพิ่มลูกไฟให้1ลูกเขาเรียกว่าไงนะ เหมือนสมมุติเราใช้ skill ทั้งหมด สามไฟใช่ปะตัวละครใช้ skill สามไฟ แล้วเพิ่มลูกไฟอีก1ลูกอะสมมุติเรามีลูกไฟอยู่ใน gauge อะประมาณ5ไฟ แล้วเราใช้ skill ที่ใช้3ไฟ เหมือนกับว่าเขาจะใช้เพิ่มอีก1ไฟเป็น4ไฟหรือเปล่า แต่จะเพิ่ม damage ขึ้นอีก 40% ก็คือใช้ไฟเปลืองขึ้น แต่ว่าได้ damage เพิ่มหรือเปล่า แต่ถ้าเกิดว่ามันมี3ไฟพอดี แล้วเราใช้ skill 3ไฟพอดี ความสามารถนี้ก็จะไม่เกิดขึ้น นะครับ ซึ่งตรงนี้ผมยังไม่ได้ชัวร์ 100% นะครับ ว่ามันจะเป็นอย่างนี้หรือเปล่า แต่ว่าจากที่อ่านดูคิดว่าน่าจะเป็นอย่างนี้ เพราะว่าเห็นไหม cost one more แล้วก็ที่ลูกไฟเนี่ย ก็คือเหมือนกับว่าใช้ไฟมากขึ้น1ดวงนะครับ แล้วจะทำให้ความสามารถเพิ่มขึ้นอีก 40% คล้ายๆภูตเงาเลยนะครับ แต่ว่าเงื่อนไขมันต่างกัน ภูตเงาคือจะต้อง มี HP 70% ขึ้นไปใช่ไหมแต่อันนี้คือสามารถใช้ความสามารถเนี้ยภูตเงาได้ตลอดเวลา เพียงแต่ว่าต้องมีไฟเท่านั้นเอง เหมาะกับทีมที่มีไฟได้เรื่อยๆนะครับ ประมาณนี้ สุดท้ายนะครับ อันนี้คล้ายๆผู้เฒ่าเลยเนาะ ผมขอเรียกว่าผู้เฒ่าแล้วกันนะครับ ผู้เฒ่าได้ defense เนี่ย 30% นะครับ ถ้าใส่ 2 ชิ้น สำหรับ 4 ชิ้นเนี่ย เขาบอกว่า หลังจากที่ได้รับ damage นะครับ จะ recover เลือด 10% คำว่า recover มันจะไม่ใช่ heal นะครับ ซึ่ง heal เนี่ยมันจะสามารถโดนตัด heal ได้ ก็คือลดจำนวน heal ได้ แต่ recover เนี่ย มันเพิ่มเท่าไหร่ก็คือเท่านั้นเลย ต่อให้โดนตัด heal ก็ตามนะครับ ต่อให้ตัด heal 99% หรือตัด heal 100% เนี่ย พี่แกก็เพิ่มตามจำนวน 10%เท่านั้นเลย สมมุติว่าโดน damage มา 10,000ปุ๊บ มันจะรีกลับมาเลย 1,000 ต่อให้โดนตัด heal 100%ก็ตามนะครับ ต่อให้โดน skill ยามากาเสะ SSR หรือว่าแม่งูอะไรเงี้ยคำว่ารีเลือดก็คือเอากลับมานะครับ เหมือนย้อนเวลานะครับ ไม่ใช่การฮิวเพิ่ม นะครับ เพราะงั้นตัดฮิวใช้ไม่ได้ผล นะครับ แล้วก็มันจะได้รับ stack อะไรสักอย่างเนี่ย1 stack ซึ่งถ้าหากว่าตัวละครที่ใส่เนี่ยได้รับ damage เกิน 60% ขึ้นไปเนี่ย นะครับ stack อันเนี้ยจะหายไปนะครับ แล้วจะลด damage ลงอีก 60% หมายความว่าไงนะครับ หมายความว่าตัวเองเนี่ยมีเลือด 10,000 ใช่ไหม มีเลือด 10,000 แล้วโดน damage มาเต็มๆเลย 10,000 นะครับ ก็คือเกิน 60% ถูกปะ stack หายไปปุ๊บ damage นั้นจะหายไปอีก 60% ก็คือเหลือแค่ 4,000 ประมาณนี้ get เนาะ สำหรับมิตามะก็จะประมาณนี้นะครับ ส่วนวิธีหาก็คือหาได้จากการ เนี่ย ฟาร์มด่านมิตามะปกติแล้วก็มากดเอาก็ได้นะครับ ใครอยากจะใช้อะไรสายไหนก็ลองดู นะครับ แล้วก็จะมีไออันใหม่ก็คืออันสุดท้ายตรงนี้นะครับ หรือว่าอีกวิธีหนึ่งที่จะหาก็คือตรงนี้ นี่เลยนะครับ ตรงด่านสุดท้ายตรงนี้นะครับ ซึ่งมิตามะมันจะรีทุกๆวันนะครับ เห็นปะมันจะมีอันใหม่ๆเข้ามาตลอด เนี่ยครับ แต่ว่าด่านมันอาจจะดูยากนิดนึงนะครับ แล้วก็สามารถใครที่ผ่านด่าน1ด่าน2ด่าน3ด่าน4ได้เนี่ย มันจะมี quest ด้วยนะครับ ซึ่งจะได้หยกแบบ50 100 200 200อะไรเงี้ย คือได้หยกเยอะมากประมาณเกือบ500นะ หรือว่าเกิน น่าจะ500กว่าเนาะ นะครับ เยอะอยู่เยอะอยู่นะครับ อย่าลืมมาเคลียร์กันนะครับสำหรับด่านนี้ ส่วนเรื่องการผ่านด่านตรงนั้นเนี่ย เดี๋ยวผมจะทำคลิป มาอีกทีนึงนะครับ เพราะว่า มีตอนนี้ก็มีคนทำเรื่องข้อมูลเรื่องอะไรเงี้ยมาเยอะแล้วนะครับ ก็อาจจะแบบมีการรวบรวมข้อมูลมาแชร์ให้ นะครับ เพื่อทุกคนจะได้แบบว่าดูหลายๆช่องทางอีกทีหนึ่งนะครับ เรื่องมิตามะนะครับ มิตามะใหม่ มันถามว่าเก่งไหม ผมว่ามันเก่งนะครับ มันก็เก่ง มันก็ดี มันก็เป็นการที่ปรับใช้ แต่ว่ามันก็ไม่ใช่ว่าจะเก่งกว่ามิตามะอื่นนะครับ อันเก่าก็ยังเก่งแล้วก็ใช้ได้อยู่ เพียงแต่ว่าอันใหม่มันอาจจะแบบมีมาแก้ทางอะไรอย่างเงี้ยบ้างนะครับ พวกเนี้ย มันก็ยังเก่งอยู่ ยังไงซะ กระดูกขาวก็ยังเก่งอยู่ ฮาริอะไรเงี้ยก็ยังเก่ง พูดเงาอะไรเงี้ย คือมันจะเป็นการปรับใช้ในแต่ละรูปแบบของตัวละครมากกว่านะครับ ไม่ต้องไปซีเรียสกับมันมาก นะครับ แล้วแต่การปรับใช้ดูตามสถานการณ์เอาดีกว่านะครับ ว่าจะใช้อะไรยังไงนะครับ มันก็ไม่ได้ดีมากอย่างอันเนี้ยที่มันรับ damage ได้1ครั้งเนี่ย พอรับ damage ไป1ครั้ง stack หายปุ๊บ มันก็ไม่มี damage เพิ่มอะไรเลยนะ ก็กลายเป็นแค่มิตามะธรรมดาธรรมดาเลยนะ ถูกปะหรืออันเนี้ยเนี่ย ถ้ามีลูกไฟพอดีจะใช้ลูกไฟเยอะขึ้นเหรอทั้งที่เราก็ต้องการไฟ ถูกไหม อันนี้ก็ดีตรงที่ว่ามันได้รีเลือดนะครับ ผมว่ามีอันเนี้ยที่รู้สึกว่าจะโอเคสำหรับทีมถึก นะครับ แล้วก็ อันนี้ดูไม่ได้ มาดูตรงนี้ก่อนนะครับ มาดูข้อดีข้อเสียสักนิดนึง อันนี้ดูเหมือนว่าอันที่จะมีประโยชน์ก็คือจะเป็นอันนี้ที่สามารถใช้แทนลูกไฟได้ด้วยแล้วก็จะได้ค่าต้านสถานะด้วย ซึ่งตอนนี้ค่อนข้างจะจำเป็นนะครับ ปัจจุบันสถานะค่อนข้างจะดีนะครับ ต้านสถานะอะไรเงี้ย แล้วแถมแบบได้ stack เป็นต้านสถานะ แถมใช้แทนลูกไฟได้ด้วย แจ่มนะครับ ค่อนข้างจะดี นะครับสำหรับมิตามะนี้ ผมว่าน่าจะมีคนใช้ เยอะขึ้นนะครับ แล้วก็อันนี้นะครับซึ่งล้างสถานะได้เนี่ย ค่อนข้างจะดีเลยนะ สำหรับปัจจุบันนะครับ อันที่เห็นได้เด่นชัดเลยจะมี 2 อันแรก แล้วก็มีอันเนี้ยที่น่าจะมีการปรับใช้ ถ้าเกิดว่ามีคนเล่นทีมถึกก็จะมีอันนี้ด้วยนะครับ ส่วนอันนี้ผมยังไม่มั่นใจนะครับว่ามันจะได้ทุกครั้งหรือเปล่า เพราะว่าเขาบอกว่าหลังจากเมื่อเริ่ม turn ใช่ไหม at the start จนจบ turn ผมไม่แน่ใจว่ามันได้ครั้งเดียว หรือว่าทุกครั้งที่เริ่ม turn จะได้หนึ่งครั้ง ถ้ามันกันได้ turn ละครั้งจริงๆเนี่ย ผมว่าแอบน่ากลัวนะ เนี่ยอันเนี้ยนะครับ ถ้ามันได้ทุกครั้งที่เข้า turn เนี่ย ผมว่ามันแอบน่ากลัวนะ ซึ่งผมยังไม่ได้ทดลองนะครับ เดี๋ยวจะมาทดลองให้ดูในเร็วๆนี้นะครับ พร้อมกับด่านมิตามะด้วย แล้วก็ อันนี้คือดูเหมือนว่ามันจะนานไปนิดนึงสำหรับทีมที่ถึกจริงๆสำหรับเขาเรียกว่าอะไรอ่ะ หลังๆอ่ะ PVP มันก็อาจจะดูนานนานมากนะ บางทีมก็คือแข่งเป็น 10 นาทีเลยนะครับ ซึ่ง ส่วนใหญ่มันก็จะจบแบบไม่กี่ turn อ่ะ4-5 turn ก็เริ่มรู้ผลแล้วอะเนาะ ก็ไม่ค่อยแบบ ผมไม่ค่อยเจอบ่อยนะที่จะแบบไปถึง8 turn 10 turn อ่ะ เอาจริงๆส่วนใหญ่อีกฝ่ายจะแบบได้เล่นได้เล่นได้เล่น แล้วก็แบบฆ่าตัวหนึ่งตายภายใน3-4 turn แล้วก็เริ่มรู้ผลเลยอะไรเงี้ย มันก็เยอะแยะไป คนที่ใช้มิตามะเนี่ยอาจจะโดนเก็บก่อนฆ่าก่อน เพราะว่ามันก็ไม่ได้ถึงแต่แรกอะเนาะใครจะไปยื้อขนาดนั้น ซึ่งถามว่าดีไหมก็คือดีนะครับ น่าจะเป็นมิตามะสำหรับพวกตีบอส อะไรอย่างนี้มากกว่านะครับ มิตามะเนี่ยอาจจะมีการปรับใช้ในการตีบอสนะครับ อันนี้ก็น่าจะตีบอสได้ แล้วก็พวก ไฟอันเนี้ยน่าจะเป็นพวกมิตามะที่ปรับมาใช้ตีบอสมากกว่า นะครับ เพราะว่ามันได้ไฟง่าย ได้พลังได้ damage ง่ายนะฮะ ประมาณนี้ สำหรับการวิเคราะห์มิตามะของผมนะครับ ใครมีความคิดเห็นอะไรยังไง ก็มาคอมเมนต์บอกกันได้นะครับ แบบข้อมูลผิดอะไรยังไงก็สามารถมาแก้กันได้นะครับ ซึ่ง อันนี้ผมเคยทำคลิปแบบนี้มาครั้งหนึ่งแล้ว นะครับ ก็เลยแบบว่าไม่อยากจะลงรายละเอียดเยอะมาก แต่ตอนแรกอะผมกะว่าจะมาลงเป็นด่านพวกบอสให้ดูนะ แต่ว่าคิดไปคิดมาเดี๋ยวทำแบบเป็นแนวทีมเลยดีกว่านะครับ ไม่นั้นคลิปจะยาวมาก นะครับ ต้องขอโทษจริง ๆนะครับ แต่ว่าอีกเร็วๆนี้แหละนะครับ อีกไม่นานเดี๋ยวจะทำให้ นะครับ เรื่องมิตามะเรื่องทดสอบอะไรเงี้ยนะครับ ขอตัวไปฟาร์มหามิตามะ มาทดสอบก่อนนะครับ แล้วเดี๋ยวคลิปหน้าเราเจอกันนะครับสำหรับคลิปนี้ขอตัวไปแล้วบ๊ายบายทุกคน สวัสดีครับ